ประเด็นที่มีการพูดถึงแล้วก็มีการแชร์กันเมื่อวานนี้ เรื่องของรั้วลวดหนามที่แถวแถวบ้านท่าเส้นนะฮะแล้วก็แถวแถวธมอดาของกัมพูชาเนี่ยที่มีคนจีนเนี่ยเหมือนจะเหิมเกริมนะเข้ามารื้อลวดหนามที่ทหารของเราเนี่ยวางเอาไว้
ค่ะ นั่นของของเรานะมารื้อได้ยังไงอ่ะ
นั่นนะสิเขารื้อออกไปไม่พอฮะยังมีการปักธงชาติจีนด้วย แต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางนาวิกโยธินตราดเนี่ยไม่ยอมนะฮะคุณรื้อเราก็กั้นใหม่ได้ วางแนวเดิมเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับพื้นที่ดูภาพก่อนนะฮะ
គាត់ស្ដាប់នេះទង់ជាតិដាក់ប៉ុណ្ណឹងហើយបើថាស្អែកមកឃើញទង់ជាតិធ្លាក់លើដីរឿងទៀត ចាំវាថតទៅឲ្យស្ថានទូតស្ថានយកវាតាវាចេះនេះវាធ្វើណា
អាណ
ចឹងគេចិននៅ នោះហ៊ាន អត់ ចឹងទូចិន បាត់អី ពួកចិនចិនគេគេមានទូតស្ថានទូត គេគេគេ ការពារ យើងក៏មាន
ា ដាក់ អាហ្នឹង អ្នកដក ដកវាជ្រុង ហើយដកវាជ្រុង ជាមួយ តទៅមុខ ទៀតមិន
បើ ពេលឃើញ ទូវា
นี่แหละเป็นคลิปที่คนที่เป็นคนกัมพูชานะแล้วก็ใช้สื่อออนไลน์ในกัมพูชาเนี่ยเขาเป็นคนโพสต์บอกว่าขาดความเคารพต่อสัญลักษณ์ของประเทศอย่างรุนแรงบทสนทนามันลักษณะเหมือนสะท้อนถึงความโกรธของคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ว่าอย่างนั้นนะฮะตำหนิว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยเป็นการกระทำของคนที่ไร้การศึกษาและไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายนอกจากนี้ยังมีการกล่าวถึงการบันทึกภาพเพื่อส่งหลักฐานไปที่สถานทูตเพื่อให้ดำเนินการตรวจสอบพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอย่างเป็นทางการแต่ก่อนจะเกิดภาพนี้ฮะเป็นเหตุการณ์ขณะที่กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าชาวจีนไม่น้อยกว่าสิบคนเข้าไปรื้อลวดหนามพื้นที่บ้านธมอดาอำเภอเมืองจังหวัดตราดของเรานะครับ
ค่ะ โดยจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ห่างจากฐานทหารไทยที่ประจำการบริเวณคาสิโนธมอดาประมาณสักสองกิโลเมตรซึ่งลวดหนามนี้นะคะเป็นของฝ่ายไทยที่มีการวางไว้หลังจากเหตุปะทะกันรอบที่สองซึ่งนาวาเอกธรรมนูญวรรณาผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดก็ส่งกำลังเข้าตรวจสอบพื้นที่ทันทีโดยท่านยืนยันค่ะว่ามีกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าชาวจีนนี่แหละรื้อลวดหนามจริงพร้อมพยายามเจรจาขอให้เปิดพื้นที่ค้าขายอย่างไรก็ตามฝ่ายไทยไม่ยินยอมให้รื้อแนวลวดหนามนี้นะคะแต่สุดท้ายก็ได้ข้อสรุปว่าทหารไทยกลับย้ายลวดหนามไปกั้นแนวเหมือนเดิมค่ะ
ครับกองทัพเรือก็ชี้แจงอีกครั้งหลังผลักดันบุคคลดังกล่าวออกจากพื้นที่ตามขั้นตอนที่เหมาะสมพร้อมทั้งเร่งปรับปรุงแนวรั้วลวดหนามให้กลับสู่สภาพเดิมแล้วก็มั่นคงขึ้นโดยเร็วเพื่อคงไว้ซึ่งความชัดเจนของแนวทางการวางกำลังและความต่อเนื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยที่มั่นทางทหารตลอดจนกำหนดมาตรการควบคุมพื้นที่เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุลักษณะเดียวกันซ้ำอีกและยืนยันว่าการดำเนินการทั้งหมดเป็นไปอย่างรอบคอบ ภายใต้กรอบข้อตกลงร่วมระหว่างสองประเทศโดยประเทศไทยเนี่ยยังคงยึดมั่นในหลักการตาม Joint Statement ที่ทั้งสองประเทศได้เห็นพ้องร่วมกันไว้อย่างเคร่งครัดนั่นเองนะครับ
อืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ